บวันนี้พบกับรายการ Master Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำประตูใส่รหัสนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ บล็อก diamond นะครับ redstone สาย redstone นะครับ แล้วก็ redstone torch iron door แล้วก็ lever นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ้าว lag อีก โอ้ย ของแน่นะครับให้คุณวางไปเลยนะครับ โอ้ย มัน lag บ่อย1 2 3คุณจะเอากี่บล็อกก็ได้นะครับ เอามานี้พอผมจะทำให้ดูพอคร่าวๆนะครับ โอ้ย lag เยอะเลย มันชอบ lag อยู่ด้วยเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่ชอบการ lag เท่าไหร่ โอเคทำการวาง redstone torch ไปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากชั้นเดียวคุณก็วางแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอา2ชั้นเนี่ย คุณวางไปแบบ คุณวางต่อไปนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ เอาประมาณนี้พอ วางไปเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณวาง redstone torch ตั้งรหัสข้างบน นะ ให้คุณวาง redstone torch ไปเหมือนเดิมนะครับ คุณจะเอารหัสยังไงก็ได้นะครับ ข้างล่างข้างบนเนี่ย ผมจะเอาแบบนี้นะครับ โอเค วางไปอีกบล็อกนึงนะครับ จากนั้นเนี่ยวางสาย redstone นะครับ ต่อแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็วางต่อไปนะครับ วาง redstone torch ไปเลยนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ดิ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ วางไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็วางลงมาเลยนะครับ แล้วก็ต่อสาย redstone torch ลงมาเลยนะครับ โอเค ต่อมาเลยนะครับ ต่อไปถึงตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณต่ออันนี้ไปยังประตูนะครับ แล้วก็ วางไปเลยนะครับ ต่อไปวาง iron door ไปเลยนะครับ โอเค ให้คุณวางสวิตช์ไปเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้นี่ โอ้ย แหลกเยอะจังเลย โอ้ยโถ่เอ้ย โอ้ย เฮ้ย วางผิดแล้ว โอเค ได้แล้วนะครับ ให้คุณกดตามรหัสที่คุณวางไว้ข้างหลังเลยนะครับ นี่ คุณวางไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ กดตามเลยนะครับ กดตามข้างหลังเลยนะครับ โอเค ขอดูก่อนว่ามันตรงอะไรหรือเปล่า โอเค กดไปเลยนะครับ ผมเอาไว้นี้นะครับ กดให้มันดับอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อัน โอ้ย โอเค อันนี้ขอดูก่อนนะครับ มันถูกไหม โอเค อันนี้ประตูมันก็จะเปิดนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการปิดเนี่ย คุณก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปให้หมดเลยนะครับ เอ้ย ยังไม่เสร็จนี่ แป๊บนึง ยังมีอีกอย่างนึงนะครับ วางต่อไปอีกนิดนึง ใช่หรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะครับ วางลีเวอร์ไปอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณต้องการจะปิดประตูให้คุณทำอย่างนี้นะครับ และสวิตช์อีกด้านหนึ่งมันจะใช้การอะไรไม่ได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณกดรหัสผิดตัวเดียวเนี่ย ประตูมันก็จะปิดนะครับ โอเค ต่อไปก็ให้คุณปิดอะไรเอาเองนะครับ ผมทำการปิดตรงนี้ก่อน โอเค ส่วนที่เหลือก็ให้คุณปิดเอาเองนะครับ ผมเอาแบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้คุณเอาหลังคาอะไรมาปิด แล้วก็สร้างอะไรอีกฝั่งหนึ่งเอาเองนะครับ แล้วก็ปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ปิดตรงนี้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค โอเค วันนี้ผมก็ขอจบการอัดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดี